คันนี้เป็น All New 1.9 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี 2020 นะครับ ตอนนี้ remap ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเอาสเต็ปใช้งานบ้านๆ เจ๊ สเต็ปใช้งานบ้านๆนะครับผม 1.9 ปี 2020 ครับ อยากได้เสียงดุๆมันๆนะครับ มาได้เลยนะครับ จากร้านปุ๊โบแตก รามอินทรา กม.8 ซอยคูบอน 0863553405 ตอนนี้รีแม็ปจัดโปรนะครับ 1.9 ปี 2020 รีแมปได้แล้วครับ